ปฏิทินวันสำคัญทางวิทยาศาสตร์เดือนพฤศจิกายน หน้าหลัก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กรัน ดอท คอม สแลช วิทยาศาสตร์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กรัน ดอท คอม สแลช ไซส์ เชิงอัด เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กรัน ดอท คอม สแลช ไซส์ สแลช ห้าห้าหนึ่ง สอง สแลช สตาร์ท เท่ากับศูนย์ เดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนที่มีวันสำคัญทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่น่าสนใจ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของปีที่มีความหลากหลายในประเพณีและกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์ สอง พฤศจิกายนเป็นวันคล้ายวันเกิดของนักฟิสิกส์ และนักดาราศาสตร์ Bengt Edlén ผู้ค้นพบเส้นสเปกตรัมของโคโรนาบนดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นผลงานที่สำคัญในการศึกษาดวงอาทิตย์ สาม พฤศจิกายนเป็นวันคล้ายวันเกิดของนักพฤกษศาสตร์ Eugenius Warming ผู้ก่อตั้งสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ ด้านนิเวศวิทยา และเป็นผู้เขียนตำราเรียนเล่มแรกเกี่ยวกับนิเวศวิทยาของพืช ห้า พฤศจิกายนเป็นวันคล้ายวันเกิดของนักวิทยาศาสตร์ Leon Teisserenc de Bort ผู้ค้นพบชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์ ซึ่งเป็นผลงานที่สำคัญในการศึกษาบรรยากาศ สิบห้า พฤศจิกายนเป็นวันคล้ายวันเกิดของนักดาราศาสตร์ วิลเลียมเฮอร์เชล ผู้ก่อตั้งดาราศาสตร์ดาวฤกษ์ และเป็นผู้ค้นพบดาวยูเรนัส และรังสีอินฟราเรด ยี่สิบสอง พฤศจิกายน เป็นวันคล้ายวันเกิดของนักบินอวกาศ กวีออนสจวตบลูเฟอร์เจอร์ ผู้ค้นพบชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์ ซึ่งเป็นผลงานที่สำคัญในการศึกษาบรรยากาศ